ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า พระคัมภีร์วันนี้ฉายให้เราได้เห็นว่า พระองค์พูดเสมอว่าอย่ากลัวเลย พระองค์จะช่วยเรา แม้บางครั้งเราถึงทางตัน แต่พระองค์ก็จะช่วยเรา ให้พบกับทางที่จะเดินต่อไปได้ อันนี้ก็บอกว่า พระเจ้าแห่งอิสราเอลจะไม่ทอดทิ้งเขา เราจะบันดาลให้แม่น้ำไหลบนภูเขาล่งเตียน มีน้ำพุไหลในหุบเขา เราจะทำถิ่นทุรกันดารก็คือที่แห้งแล้งให้เป็นสระน้ำ ทำให้พื้นดินแห้งกลายเป็นน้ำพุ และเราจะปลูกต้นสนธิดา ในถิ่นทุรกันดาร ปลูกต้นกระถินเทศ ต้นเมล็ด ต้นเสม็ด และต้นมะกอก เราจะปลูก ต้นสนไซเพรส ไว้ในที่แห้งแล้ง ปลูกต้นยางและต้นไม้ไว้ด้วย ต้นยางและต้นสนไว้ด้วยกัน เพื่อทุกคนจะได้เห็นและรู้ จะได้พิจารณาและเข้าใจพร้อมกันว่า พระหัตถ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ได้ทำเช่นนี้ พูดเหมือนกับว่ามัน สถานการณ์หลายอย่างหลายครั้งเนี่ย มันหมดแล้วถึงทางตันแล้วมันเป็นไปไม่ได้แล้ว แต่พระเป็นเจ้าบอกสำหรับพระองค์นั้นเป็นไปได้เสมอ ฉะนั้นเราจึง มา เวลาที่เจอความทุกข์ยากลำบากเราจะไม่ท้อถอย แต่เราจะไป เราจะเดินหน้าไป บางทีบางครอบครัวก็มีความทุกข์ยากลำบากในการทำมาหากิน คุณพ่อคุณแม่ไม่ท้อถอยก็ช่วยเหลือลูกเต้า ให้มีความสุขตามอัตภาพ ให้ได้เล่าเรียนศึกษาเล่าเรียน แล้วก็ สามารถที่จะหาอาชีพการงานได้ในอนาคต ฉะนั้นพี่น้องครับ เมื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าในอดีต พูดกับเราอย่างนี้ และวันนี้ก็พูดกับเราอีกว่าเราจะเปลี่ยนทะเลทรายให้กลายเป็นสระน้ำ ก็คือ จะเปลี่ยน ความทุกข์ทรมาน ความแห้งแล้งของจิตใจเนี่ยให้กลายเป็น ที่ที่เราจะสามารถชื่นชมยินดีได้ในองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ ถ้าหากว่าไม่มีพระเจ้า หรือว่าเราไม่ต้องการพระเจ้า เราก็จะ หลงทิศหลงทาง และการดำรงชีวิตของเรานั้นก็จะไร้คุณค่านะครับ ส่วนในพระวรสารวันนี้ พระเยซูเจ้าได้บอกกับฝูงชนว่าไม่มีใครยิ่งใหญ่กว่าจอห์นผู้ทำพิธีล้าง ในหมู่คนที่เกิดมาจากหญิงเนี่ยนะครับ ไม่มีใครที่ยิ่งใหญ่ กว่าจอห์นผู้ทำพิธีล้างถึงกระนั้นผู้ต่ำต้อยที่สุดในพระอาณาจักร ก็ยังยิ่งใหญ่กว่าจอห์น ตั้งแต่สมัยของจอห์นทำพิธีล้างจนถึงวันนี้พระอาณาจักรสวรรค์ ต้องการความอดทนและความพยายาม เพื่อจะเป็นคนดีเราต้องมีความอดทน ต้องพยายามที่จะอยู่ในความอดทนความดี ซึ่ง เป็นสิ่งที่ยากกว่าการที่เราจะทิ้งอะไรต่อมีอะไร คนสมัยใหม่ รู้สึกความอดทนจะน้อย ก็ได้คุยกับบางคนที่ เป็นช่างตัดผมก็บอกว่าเอ๊ะช่างตัดผมทำไมขาดทั้งที่ รายได้ก็วันหนึ่ง 300-400 เนี่ยเขาก็เลยบอกว่าคนสมัยใหม่นี้ไม่ต้องการความยากลำบาก ไม่ต้องการความจริงจังแต่ต้องการความสนุกสนาน และก็เข้าไปในโรงงาน ก็ทำงานตามกะตามเวลา แล้วก็ รายได้ก็ บางทีก็ มันไม่คุ้มกับค่าเช่าหรืออาหารด้วยซ้ำไป แต่บางที แทนที่จะมองดูว่าอาชีพการงานเราหาได้ที่หมู่บ้านของเรา ในจังหวัดของเราและเราควรจะอยู่เนี่ย มันก็จะทำให้ครอบครัวของเขามีความอบอุ่นใจ มากกว่าเดิมใช่ไหมครับ ฉะนั้นวันนี้ก็บอกว่าไม่มีใครสามารถเข้าไป ในพระอาณาจักรของพระเป็นเจ้าโดยที่ไม่ต่อสู้ เวลาพระเยซูเจ้าพูดถึงจอห์นแบปทิสต์นี่นะครับว่าเป็นบุคคลที่ยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติ ที่สามารถมีได้ แต่ว่าคนที่อยู่ในพระอาณาจักรสวรรค์แล้วเนี่ย ก็ยังยิ่งใหญ่กว่าเขาอีกก็คือ ทุกคนนั้นสามารถที่จะเป็นผู้ยิ่งใหญ่กว่าจอห์นแบปทิสต์ด้วยความอดทนด้วยความเชื่อ วันนี้ต่างหากที่พระองค์อยากจะบอก และไม่มีใครสามารถที่จะเข้าสู่พระอาณาจักรของพระเป็นเจ้าโดยที่ไม่ได้ต่อสู้ ประตูไปสู่พระอาณาจักรนั้นและหนทางที่จะนำเข้าไปสู่ประตูนั้น หลายครั้ง เราจะต้องผลักด้วยพลังด้วยกำลัง บางครั้งเราจะต้องผลักมันให้เปิดไว้ข้างๆ ด้วยความอดทน ดังนั้นเราจึงเห็นว่า ใครที่อยากจะไปสวรรค์ ก็ต้องพยายาม ที่จะเดินตามกติกา คืออยู่ในหนทางแห่งความรอดทำสิ่งที่ถูกต้อง รักพระเจ้าลำบากไหมลำบาก แล้วคนอื่นล่ะรักคนอื่นก็ลำบากมากกว่ารักพระเจ้าซะอีก แล้วให้เราเดินด้วยใจสุภาพถ่อมตนหลายครั้งเราไม่อยากจะเดินน่ะ เพราะเราอยากจะจองหองพองขนว่าเราเก่งกว่าคนอื่น งั้นสำหรับพวกเราที่ฟังพระวาจาของพระเป็นเจ้าแล้วในวันนี้ เราก็บอกว่าเราจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ได้ก็ต่อเมื่อเรามีความอดทนสูง เดินตามความเชื่อ เราจะต้องปักชีวิตของเราไว้ในองค์พระผู้เป็นเจ้าและทำทุกสิ่งทุกอย่างบนฐานแห่งนี้แหละ และชีวิตของเราก็จะดีขึ้น เราจะมีความเป็นหนึ่งเดียวกับพระเป็นเจ้ามากขึ้น และเมื่อเป็นหนึ่งเดียวกับพระเป็นเจ้ามากขึ้นเราก็เป็นหนึ่งเดียวกับคนอื่นมากขึ้นด้วยครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์